เชี่ยเยอะจัด
หรอ
ลองมีดเหล่ามีดเหล่ามีดเหล่าแม่งอย่างแรงอ่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่
โอ้ยโอ้ยพ่อมึงเหี้ย
มีอะไรคุยกันนี่โอ๊ย
พี่เลจะเอาไงกับผมพี่ หลัง
มาเป็นร้อยมันมาเป็นร้อย
ใจเย็นเฮียเฮีย โอ้ยเฮียเฮียขอโทษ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 หยอกเฉยๆ
มันมาเป็นร้อย
สงคราม SS แม่งโคตรเยอะเลยสัตว์
มีหัวเอสเก่าหาแลกตัวครับ
เยอะจัด
มีหัวแพนเทอร์หาแลกตัวครับหมวกกระเป๋าเอสใหม่ฮะ
ใครจะไปไหววะเฮียเยอะขนาดนี้โอ้โหโหโหแม่งเป็นร้อย ไปดิโหแม่งเยอะจัดไอ้เหี้ยให้กูเล่นไงวะนี่ เอาใหม่เอาใหม่ เหลืออีกเซตหนึ่งเหลืออีกเซตหนึ่ง โอ้มึงเยอะจัดโอ้โห ศึกวัยรุ่นไทยโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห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  เรียนได้ไงเนี่ยโอ้โห
มาเลยมา
โหเรียนได้ไงวะเนี่ยโอ้โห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 เชี่ยโอ้โหเยอะจัดโอ้โหเชี่ยเยอะจัดโอ้โห เพื่อนรีโดนเลย โหเชี่ยโหสองสามตัวโอ้โห โอ้โหสองสี่ตัวโอ้โห พ่อมึงสองสี่ตัว โอ้โห โอ้โหเยอะจัด โอ้โห เชี่ย โอ้โห โอ้โหไม่จ๋าเหี้ยไม่เยอะจัด โอ้โหเหี้ย จะเล่นไงวะสัตว์ถามจริง ถามจริงเถอะโอ้โหเยอะจัด โอ้โหเหี้ยมีคนกูมีคนเดียวนะเว้ย สัตว์เอ้ย ที่ตี้อยู่กูไม่รู้ว่าใครนะ เฮ้ยเชียร์ถอยก่อน โอ้โหเยอะจัดโอ้โห เป็นร้อย เชี่ยเอ้ย สัตว์เอ้ยเยอะจัดอ่ะ โอ้โหไม่เห็นกูแล้ว โอ้โห มันก็เยอะไปกูเล่นไงอะเฮีย หนีกัน เป็นแดงๆกันโอ้โหเฮียแม่งเยอะจัดอ่ะ โอ้ยเชี่ย ดูก่อนดูด้านล่างก่อน โอ้โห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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มาให้ผมพี่เลย
เชี่ยเยอะจัด สงครามในเวทเยอะจัดสงครามในเวท เชี่ยได้เซตหนึ่งได้เซตหนึ่งได้เซตหนึ่งได้ครบเซตด้วยไอ้เหี้ยปืนมีดเป่าโอ้โหเชี่ย เยอะจัดอะ เยอะจัดอะคนดูแม่งโห สงครามพีเอสนะหือ สงครามพีเอสท้ายโปรแม่งตึงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ถึงจัดอะสงครามเอท้ายโปอะไอ้เหี้ยดีนะเลดีนะที่เลยังมีตี้อยู่แม่งโอ้โหแม่ง ตึงจัดอะ เชี่ยเอ้ย ใครไม่ไหวกันไม่ไหวก็ต้องไหววะงานเนี้ย ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิเชี่ยตัวดำขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เนี่ยอันนี้ไม่ใช่พวกมันไม่ใช่พวกมันไหนวะ พวกมันอยู่ไหนวะ ไม่อยู่ไหนวะสัตว์เอ้ย พวกมันเฮ้ยพวกมันอยู่ไหนวะ เชี่ยพวกมันอยู่ไหนวะ ที่บอกตรงตึกโน้นอ่ะ สองแม่งเยอะจัดอ่ะโอ้โห แม่งเลยคุณดูแม่งเห็นมันวิ่งไปวิ่งมาป่ะนี่ ไงนี่ไง ปืนเด็ด วิ่งไปวิ่งมาแม่งเป็นขโยงอ่ะพ่อมันเยอะจัดอ่ะ ไปไหนหมดแล้ววะ ต้องรอนะต้องรอนะดูต้องรอต้องรอ เดี๋ยวคัดก่อนก็ได้เดี๋ยว นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ใครไม่เอาโปรเทคขึ้นวะ
พี่เลจะเอาไงกับผมพี่ หลัง
ใจเย็นเฮียเฮียโอ้เฮียใจเย็นเฮียขอโทษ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 หยอกเฉยๆโอ้โหเฮียเยอะจัด น่ากลัวน่ากลัวชิบหายแล้ว
เฮ้ยเหี้ยทุกดอกอะคืออะไรไม่ตายคืออะไรงง
ตายเกือบตายโอ้โห
เดอะฟัก
ได้เอเอเอสนั่นไม่ตายเหรอตัวของเอเอสอ่ะโอ้โหเชี่ยน่ากลัวจัดอ่ะ โอ้ยมีคนเข้าหลังกูหนึ่งตัว โอ้ยเหี้ยปืนมันมองไม่เห็นนะไอ้สัตว์เอ้ย ปืนบั๊ก มันไม่ได้แบบถือมุมมืออะ ไม่งั้นไม่น่าจะยิงโดน โอ้โหแม่งทีมงานกูตายห่า
ครับ
กูเก็บให้เพื่อน ไปไล่ก่อน
โอ้โห
รอเพื่อนมึงรอ
ชี้อ่ะ โอ้
ครับ
ตามบัมบี้ตี้มาหน่อยดิ
พ่อมึงไอ้เหี้ยเยอะจัด
ตามบัมบี้ตี้มาหน่อยดิ
เหี้ยเยอะจัดอ่ะอุ้ยแล้วยิงโดนได้ไงวะ
โอ้ ยิงกูไปแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่ยิงโดนได้ไงวะ
พี่ชายผม
ฮะอันนี้คือกูต้องพูดหรือว่ามึงต้องพูด
โห
พวกผมสองคนเอง
ไอ้ ก็เห็นเมื่อกี้พี่เก็บหมดอ่ะพี่แม่งโหดจัด ใช่ปะล่ะ ใช่ไหม
ฟุกป่ะน้องฟุก
พี่กินหนังไก่แล้วพี่โหดจัดเลยใช่ปะ
เออดิ
โหดจัด
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวปิดไมค์รำคาญ
โอ้โห
เชีย
ได้พี่
โอ้โหไม่ไหวเยอะดู เยอะจัดอ่ะ เชี่ยถูกเป็นร้อยเมื่อกี้แม่งหลีสู้ยังไงวะ มาเว้ย มาเว้ยตาท้ายเว้ย ตาท้ายลุยลุยลุย ก่อนที่จะไป1-1 1-1 โอ้เยอะไปเปล่าเฮีย
ไม่เยอะอะ
ลงคลิปให้เลยอยู่ลงคลิปให้เลยอยู่
สามคนเองเฮีย
รอผมต้องรอฝั่งนี้นะเพราะเพื่อนมาอยู่ห้องนี้ไม่งั้นถ้าเราผมอยู่ในห้องแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นแต่ปืนนี่เดี๋ยวปืนแม่ง ผมต้องเดินยิงนะถ้าไม่เดินยิงแม่งปืนหาย ดูดิเฮียปืนแม่งถืออุบาทจัดปืน โอ้โหตีกูไปละเฮียตีกู โอ้โหเยอะจัด <laughs> มันมาเป็นร้อย
ลงมาของไหม
ลงมาเอาของแล้วช่วย
ลงไปพี่ไป
กูด่วนๆเลย
มี
ช่วยกูด่วนๆเลยเฮียถ้า
อืม
ไปไหนแล้ววะขึ้นมาวะ ระวังเพื่อนศิรวิทย์
มาหลุด
ทิ้ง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 
ไหนวะ ตามมาตาม
โอ้ยเฮียแรงชิบหายเลยมีดเฮียอะไรเนี่ย
พี่มาบอลพี่
ขึ้นก่อนดีหรอเฮียอะไร
ทำหักป้อมเหรอไอ้เก๋สัตว์ แขนแขนเหี้ย
รำคาญรำคาญ
พี่มันจะบังทำไมวะกูตก
เยอะจัดอะ เยอะจัดเยอะจัดตอนนี้เที่ยงคืนแล้วท่านดู หูย หูเป็นร้อย แตกไอเดียแตก สวย
ขอยืมหัวตัวนะ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยมาดิ
เหี้ยสองแรงอย่างไรเหี้ย
ถอยก่อนถอยก่อน งานนี้ถอยก่อน
ด้านหลัง
งานนี้มีถอยงานนี้มีถอย
เอาของ
เอา ทิ้งเลย
โอ้ยเชี่ยเยอะจัด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน งานนี้ถอยก่อนถอยก่อนงานเนี้ยไอ้เชี่ยได้ปืนเฮ้ย งานนี้ถอยก่อนงานนี้ถอยก่อน ไปดิ แม่งดักเปล่าวะ โอ้ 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 โอ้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 เยอะจัดโอ้ เยอะจัดเยอะจัด ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เหี้ยเยอะจัดเยอะจัด
ไอ้เหี้ยมันเอามีดจ้วงอย่างเดียวเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะ มีดแรงไอ้เหี้ยทำไงได้ โอ้โอ้โอ้
สวยพี่ชายผม
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ย เยอะจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยบางอย่างไม่ติด เชียร์ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหเยอะเกิน โอ้โห
ไปไหนไปไหน เฮ้ย
เสียงน่ากลัวชิบหาย โอ้
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวว่ามันเยอะ
โอ้ย
มีปืน MK ดาวบวกหัวหาแลกตัวเอสต่อ
เยอะจัดอะ ถอยก่อนถอยก่อน เชลวิชช่วยนี่ดิ โอ้โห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 ใช่มีสองด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอ้ย เยอะจัด โอ้
ผมไม่มีหัวตัวมีแต่มีดอะ
โอ้เยอะไป
เนี่ยมีดกูฟันแม่งโคตรเบาเลยแม่งฟันกูโคตรแรง
โอ้ โอ้โอ้
ยิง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  ยิงยิง
โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ยโอ้ยกูเก่งยับแล้วตอนนี้โอ้ โอ้โอ้
เลช่วยด้วย
เลยช่วยตัวเองยังไม่ไหวเลยเชี่ยเอ้ย
อีอา อย่าข้างอย่าข้างไอหมูอย่าข้าง เตเกียดิไอหมูข้าง
เลยปิดไมค์มันไว้มันเออ โอ้ยเยอะจัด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลิงกังกุรีกุรีกุรีวัดจาลีกังกูลีกังกูเอ้าลีกังกูรี
เพื่อนเอาหัวขึ้นมาให้หน่อย
มา เพื่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
โอ้ยลิงกังกุยลิงกังกุย
หัวเหรอ
เพื่อนผมไม่มีหัว เออเว้ยกูได้เซนเล่นแล้วเว้ย
ชี้เอ้ยเดินเดินมาไม่ได้ SS ฟรีใช่ โอ้โห
เลผมได้เซตเพื่อนนายละ
ให้ไวเลย ให้ไวเลยให้ไวเลย
กังกุลีกุลีกุลีวัดจา
ให้ไวเลยโอ้ยเชี่ยเดินไปเดินมาไม่เจอตัวเอสใส่หัว
ลีกัง
มีตัวเอ้ยมีหวยเอสใหม่หาแลกตัวครับบอกปืนให้
สี่ดอก หืม
เอ้ยมีหวยเอสเก่าหาแลกตัวครับบอกปืนให้
แม่งเอ้ยโดนเลย แม่งโดนกูไอ้สัตว์แม่งยืนนิ่งๆไม่รู้เป็นไรนะ อย่าเผลอนะอย่าเผลอเลยแม่งเลยใส่สุดนะบอกง่าย ในศิลวิทย์เส้นอะไร
ไปเดี๋ยว
เชี่ยแก๊งหมูป่าอาละวาดอย่างข้าอย่างบ้า มันอยู่บนสะพานนะเห็นแล้วอยู่หลังอิฐตัวหนึ่ง มันเดินมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ย
ถอยดิถอยดิถอยดิ
เฮ้ยเลไอ้เหี้ยแม่งมีตัวล็อก น้องเสือ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เชี่ยเยอะจัด
ไม่หรอ
ลองมีดเหล่ามีดเหล่ามีดเหล่าแม่งอย่างแรงอ่ะ โอ้ยโอ้ยพ่อมึงเฮีย โอ้โหเฮียเยอะจัด
ไปก่อนเด้อ
โอ้โหทิ้งกูทิ้งกู
เลโดดมา เลโดดเลโดด เลโดดมา
เลยฟุกยิงได้เฉยเลยแม่งเก็บมันเก็บกันมันหมดละ
โอ้โหเหี้ยลืมลืม เดี๋ยวมาแล้วกู
เนี่ยมังเลแม่งมันมีตัวปิดเลใส่หัวทุกเม็ดเลยตายห่าเลย เดี๋ยวมันน่าจะได้ของครบอ่ะ โหแม่ง มันจัดอะ ไอ้เชี่ยเหงื่อแตกอะวิ่งหนีเหงื่อแตกอะโอ้โหเยอะจัดอะ มันมาเป็นร้อยมันมาเป็นร้อย
มีหวยเอสเก่าหาแลกตัวครับ
ไอ้มานี่ดิเพื่อนจะไปไหนเนาะ
กลัว
มึงระวังมีดที่ดีมีดมันแรงนะเว้ยเฮียมีดแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงอะระวังให้ดี
แต่ไอ้เหี้ยกูฟันแม่งกูไล่ฟันมันอย่างเยอะแม่งไม่ตาย เหี้ยมีดกูตายไปสาม
มึงต้องฟันให้โดนเว้ยมันแรงมันแรงมันแรงจัดเลย
มึงฟันโดนเพื่อนตัวเองอ่ะมันวิ่งตามกูไม่ทันอ่ะ
หาคนนึงเอทา
เฮ้ยมึง
จะไปนอนละ
นี่เหี้ย
อะไร
มึงนอนไหนอยู่เนี่ย
โหดเหี้ยตัวละครพิการทันที่ไหนอะ ยังเต่าเลย
มันมาแล้วดูดิแม่งโอ้โหแม่งพร้อมแล้วขึ้นมาแล้วระวังให้ดี โอ้ย มันมาแล้วเข้ามาแล้วหนึ่งตัวเข้ามาแล้วสองตัว ลอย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  ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนระวังนะเพื่อนไม่มีเข้าหลังหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ดูให้ดูให้
ดูให้เลยทำไมมึงไม่มาช่วยกูมึงเข้ามาช่วยกูดีกว่ามั้ง ดูไหมมีคนไหมมีคนไหม
ไม่รู้
ทางสะพานมีคนไหมล่ะมึงก็ดูให้กูดิ
กูไม่ได้อยู่สะพาน
เอ้ามึง
เว้ยกูเนี่ยอยู่ทำไมอ่ะ
โอ้เอาเชี่ยแม่ง
หลิงกังกูเลยกูเลยกู
โอ้โหเชี่ยโดนเลยแม่งเยอะจัดอะไปแล้วคนดูแม่งไม่ มาดิ ทำปกคลิปดีกว่า เอ้าเชี่ยคาโซนไปดิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โดนกู